พ่อขาสวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตามใจพ่อพี่น้อง อยากย่างมองนี้
อยากย่างไปขึ้นพุ่น
อยากย่างไปไหนพ่อที่ย่างไปไหน
ไปขึ้นพรยังขึ้นไง
เอาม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 าเดี๋ยวหนูจะเคลียร์พื้นที่ให้ ค่อยๆมานะ ค่อยๆเดินหยุดก่อนพ่อนี่ค่ะหยุดก่อนดูข้าวก่อนเนี่ยป้าดบ่พ่อเบิ้งกว่า เบิ้ง
บ่ใส่ปุ๋ยหรือเขา
ซ้ายห่วงไงอยู่ค่ะพ่อค่ะ อ่าค่อยๆมา
ไอ้ไงบ่ต้นไง
แม่นบอ งามงามค่ะพี่น้องโอ้ยสะอ่อนนี่พี่ค่ะ สะอ่อนสะอ่อนค่ะพี่น้องป้าป้าด ข้าวเริ่มเหลืองแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ พ่อหยุดก่อนค่ะพักผ่อนก่อน เราค่อยๆไปเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะนาไอ้ข้าวในนาเริ่มจะเป็นสีเหลืองทองแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูคำพันธุ์ตุลากันพ่อกอดหนูไหม
ไปเขา
นี่ค่ะ พ่อบอกว่าเดินไหว ตามใจค่ะตามใจแต่ว่าต้องดูแลคุณพ่อด้วยพ่อจับหนูไหมคะ มาค่ะมาค่ะค่อยๆมานะคะคุณพ่อค่ะ
ยังบ่ตัดไปให้งัว
อ่าหยุดก่อน
แก่ไปละ
นี่ค่ะ
หญ้า หญ้าดีจะดี
โอ้ยพี่น้องลมพัด สวยมากเลยค่ะถ่ายมาฝาก เอฟ ซี ค่ะที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนนะคะนี่คือชีวิตบ้านไร่บ้านนาเราค่ะท้องไร่ท้องนาเราค่ะฝากมาฝาก เอฟ ซี ค่ะที่ทำงานอยู่ต่างประเทศเด้อค่ะพี่น้องเด้อหรือว่าอยู่ในประเทศนะคะ เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติบ้านนาเฮาเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะเป็นนาข้าวครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะ แล้วก็นาน้องสาวค่ะ นี่ค่ะคุณพ่ออยากมาเที่ยวคุณพ่ออยากมาเบิ้งนาค่ะพี่น้องโอ้โอ้ พ่อมองนี่มันเป็น มันเป็นหมองใสๆได้พ่อ พ่อมาหนูจับมือพ่อเลยค่ะ พ่อจะเอายอดผักบุ้งเหรอ เอาไปยัง
ไปกินเลย
ฟ้า <laughs> พ่อ พ่อมาค่ะมาค่ะมามาจับมือหนู
ไปไป
พ่อมันเป็นอันนั้นเด้ มันเป็นไอ้ลุงเด้พ่อ คอยดูคอยดูผลงานของพ่อมาพ่อจ๋าจับมือหนู โอเค โอเคมาเลยค่ะโอ้ สู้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  อยากหมาค่ะพี่น้องพ่ออยากหมา อันนี้เป็นยังไง อ่ามาค่ะ ตามมาค่ะพ่อขาหนูเคลียร์พื้นที่ให้แล้ว มาพ่อมามาจับมือกัน จับมือกันไว้ให้มันคง มาค่ะพ่อค่ะ หนูจะพาพ่อไป พ่ออันนี้บ่แม่นใสบ่พ่อ เขาที่เหยียบใสเพิ่นบ่พ่อ
ใส่บ่เลย
จักพ่อก้าวขามเด้อจับมือหนู อาจึง ชุบ โอเค มาค่ะพ่อค่ะเสร็จแล้วถึงแล้ว
ของของอันน้อง
ล่มมันบ่
ของยาออกจากไสเขา
<laughs> ถึงแล้วพ่อคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องโคมพันตุลากัน
ใจน้ำลง
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะโอ้ย
เอากำอย่างมาอยู่ทั่วแต่เขาใจ
ท้องไร่ท้องนาบ้านเราค่ะ
ฮะ
สวยงามเลยค่ะ
เอากำไม่ใจเพียงมาไว้ทั่วแต่
จากพ่อ
เอาลูกมันดำที่
จากพ่อค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ